สวัสดีครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ประสานงานม.อุบลเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านมา พูดคุยกับน้องนักศึกษาสภานักศึกษานะครับ ที่ลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมในส่วนของศูนย์พักพิงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็ศรีสะเกษสวัสดีครับน้องครับ นี่คือน้องสภานักศึกษานัดหมายไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยชื่ออะไรกันบ้าง
ครับผมท็อปถนอมทรัพย์ยุติรักษ์ประธานสภานักศึกษาครับผม
คณะอะไรครับปีไหนแล้ว
คณะนิติศาสตร์ปีสี่ครับ
ครับผม X นะครับคณะบริหารศาสตร์ปี4สภานักศึกษาเป็นฝ่ายแผนและพัฒนาคุณภาพองค์กรครับ
อืม
บอลลูนนะครับบอลลูนธนชิตบำรุงผลนะครับรองประธานสภานักศึกษาคนที่1นะครับมาจากคณะศึกษาศาสตร์ครับนักศึกษาที่มาปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ประสานงานตรงนี้นะครับจะมาจาก2หน่วยงานก็คือองค์การนักศึกษาและก็สภานักศึกษาครับที่มาช่วยกันเปลี่ยนเวรเพื่อปฏิบัติหน้าที่ครับศูนย์ประสานงานนะครับของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์รับบริจาคนะครับศูนย์รับบริจาคจากประชาชนทั่วไปแล้วก็จากทั้ง บุคลากรนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเองนะครับเพื่อรวบรวมสิ่งของนะครับหรือว่าเงินบริจาคนะครับไป ส่งต่อไปยัง แนวหน้านะครับทางชายแดนหรือว่าจะเป็นศูนย์พักพิงนะครับชั่วคราวที่บริเวณที่เขาอพยพมานะครับ
เดี๋ยวประธานสภาครับพูดคุยประธานสภาหน่อย เห็นบอกว่ามาทุกวันเลยใช่ไหม
ครับคือก็เกือบทุกวันครับผม
อืม
บางวันไม่ได้มาเพราะว่าติดเรียนติดอะไรก็แต่ว่าก็มาช่วงบ่ายช่วงค่ำก่อนปิดศูนย์อะไรประมาณนี้ก็มาช่วย
มาช่วยอะไรยังไงบ้างครับ
คือมารับของบริจาคช่วยเพื่อนครับ
อืม
ในเวลาที่ว่างครับผม
ครับแล้วพนาแล้วครับดูในส่วนไหน
คือผม ช่วงแรกผมจะเข้ามาดูเกี่ยวกับพวกข้อมูลครับแต่ว่า
อ่า
หลังจากประมาณ2-3วันหลังเปิดศูนย์เนี่ยผมก็ได้ลงพื้นที่ในการทำกิจกรรมครับศูนย์ที่ไปลง ทำกิจกรรมเนี่ยครับประมาณ38จุดครับผม
เรามีกิจกรรมโครงการลงไปช่วยตรงนี้เห็นบอกว่าได้ ทำโครงการ กล่องมุม
กล่องมุมเด็ก
เด็ก อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยจุดเริ่มต้นของกิจกรรมตรงนี้นะครับ
หลังจากนะครับเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับในวันที่ 24 นะครับวันที่ 25 พวกเราก็ ลงพื้นที่ในการไป ส่งมอบของบริจาคนะครับซึ่ง ปัญหาที่เราไปพบคือ เราไปเจอเด็กแล้วเราพอเราไปเล่นกับน้องๆเนี่ยนะครับไปดู สถานการณ์ไปเฝ้าดูสังเกตพฤติกรรมของน้องๆปรากฏว่าน้องๆเนี่ยก็มาเล่นกับเราตามปกตินะครับแต่ว่าตอนที่เราจะกลับเนี่ย น้องๆเนี่ยมีอาการลักษณะที่ว่าไม่อยากให้เรากลับอยากเล่นต่อบางคนก็ร้องไห้บางคนก็วิ่งมากอดอยากให้เราอยู่ต่อเพราะว่า ตรงนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะครับพวกเราก็เลยกลับมาแล้วก็มาปรับแผนกันใหม่นะครับเนื่องด้วยว่าเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันนะครับเราอาจจะไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยจะต้องปรับวันต่อวันนะครับเราก็เลยกลับมาปรับแผนกันใหม่แล้วก็ จังหวะนั้นนะครับอาจารย์พัชริดาปรีเปรมซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของสภานักศึกษาท่านก็ได้ แนะนำแล้วก็ประสานงานนะครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศเนี่ยนะครับประสานงานมาให้เราในเรื่องของทุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมหลังจากนั้นสภานักศึกษาของเราก็ได้พูดคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเป็นการลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมกล่องมุมเด็กให้กับเด็กๆที่ศูนย์พักพิงนะครับซึ่งเราจะแบ่งเป็น2กิจกรรมก็คือศูนย์ไหนเนี่ยที่มีจำนวนเด็กและเยาวชนมากเราจะจัดกิจกรรมด้วยแล้วก็จะส่งมอบกล่องมุมเด็กด้วยแต่ว่าศูนย์ไหนที่เด็กและเยาวชนเนี่ย มีในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าในระดับน้อยเราก็จะส่งมอบกล่องมุมเด็กเอาไว้โดยให้ผู้ประสานงานที่ศูนย์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการในการเล่นให้กับเด็กๆนะครับซึ่งในกล่องมุมเด็กก็จะมีของเล่นที่หลากหลายนะครับ ซึ่งก็เป็นของเล่นแล้วก็สื่อการเรียนรู้ตามช่วงวัยนะครับสภานักศึกษาเราเนี่ย ก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด3ช่วงวัยนะครับก็คือปฐมวัยแล้วก็ประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษานะครับเพื่อให้กิจกรรมที่เราจะนำไปจัด หรือว่าสื่อการเรียนรู้เนี่ย สอดคล้องกับตัวพัฒนาการในการเรียนรู้ของแต่ละช่วงวัย นะครับซึ่งในการลงพื้นที่อย่างหนึ่งก็คือ ทีมสภาของเราเนี่ยเนื่องด้วยมันเกิดจากเด็กทุกคณะทั้ง12คณะมารวมตัวกันนะครับมันเลยทำให้ศาสตร์ทุกศาสตร์ที่เรามีในมหาวิทยาลัยหรือว่าองค์ความรู้ทั้งหมดในมหาวิทยาลัยเนี่ยมารวมกันอยู่ที่สภานักศึกษามันเลยทำให้กิจกรรมของเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าในเรื่องของจิต วิทยาการเรียนรู้จิตวิทยา การศึกษาเนี่ยก็จะเป็นตัวผมนะครับซึ่งมาจากคณะศึกษาศาสตร์แต่ในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินการบัญชีก็จะเป็นในเรื่องของพนาสายสมบัติแล้วก็ในเรื่องของ ก็จะมีในเรื่องของระบบการปกครองการสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆก็จะมีทางแฮกเกอร์อีกท่านหนึ่งครับแฮกเกอร์เนี่ยเป็นนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้เฉพาะด้านของตนเองแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็คือพี่เซนจากฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สภานักศึกษาตัวนั้นก็ จะเป็นคนที่สื่อสารในเรื่องของภาษาต่างประเทศ
นี่ก็คือบทบาทหน้าที่หนึ่งของสภานักศึกษานะครับ
มุมเด็กของเราเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแล้วก็หลังจากสถานการณ์เสร็จสิ้นเรามีการพูดคุยกันว่าเราจะทำเฟสฟื้นฟูเยียวยาให้กับน้องๆต่อไป ที่โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบซึ่งเราสำรวจมาก็สพป.อุบลเขต5ก็ประมาณ95โรงเรียนแล้วก็สพม.อุบลอำนาจเจริญก็ประมาณ4โรงเรียนทาง ก็มีเด็กหลายพันคนนะครับที่ได้รับผลกระทบในส่วนนี้ซึ่งสภานักศึกษาเราก็จะประสานงานแล้วก็จะดำเนินกิจกรรมต่อไปในเฟสฟื้นฟูครับ
ครับนั่นก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกว่ามีความโดดเด่น แล้วก็เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของนักศึกษานะครับ สร้างสรรค์สามัคคีสำนึกดีต่อสังคมนะครับ
นี่คือผลสำเร็จที่ผมคิดว่า มันเป็นภาพจำที่ดีว่า อย่างน้อยสภานักศึกษาไปทำกิจกรรมแบบนี้ทำให้คนรู้จักกันมากขึ้น ทำให้เด็กไม่เหงาและอย่างน้อยนี่ผู้ใหญ่ก็ได้ พาลูกพาหลานมานั่งเล่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่เด็กนะครับที่ได้รับ ผลกระทบจากกิจกรรมนี้ก็คือ ทั้งผู้ใหญ่ด้วยครับได้รู้จักกันได้พูดคุยกันนะครับ
ครับ ทิ้งท้ายตรงนี้หน่อยครับในช่องทางการติดต่อหรือว่าพูดคุย กับสภานักศึกษาครับ มหาวิทยาลัย
จริงๆครับผมจริงๆทั้งของสภานักศึกษานะครับทั้ง Facebook แล้วก็ IG นะครับ Search เป็น สภานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับส่วน IG ก็จะเป็น UPU SC_official ครับแล้วก็มีอีกช่องทางหลักช่องทางหนึ่งคือ LINE Official ครับก็คือสามารถเข้าไปที่เพจสภานักศึกษาแล้วก็สแกนเพิ่มเพื่อนได้ครับอันนี้ก็จะเป็น ช่องทางหนึ่งในการติดต่อกับสภานักศึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องเรียนหรือข้อเสนอแนะปัญหาต่างๆรวมไปถึงการจองใช้ห้องประชุมครับผมก็สามารถทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านช่องทาง LINE Official ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณผู้นำนักศึกษานะครับในส่วนของสภานักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ น้องท็อปนะครับประธานสภาแล้วก็พนานะครับแล้วก็บอลลูนนะครับทั้ง3คนนะครับซึ่งเป็น
ขอบคุณครับ
ว่าที่บัณฑิตก็ว่าได้นะครับปี 4กันแล้วนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับขอบคุณนะครับทั้ง3คนครับสวัสดี